ครับราชาฟีฟายนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับแจกเพชรกันนั่นเองเนื่องจากน้องๆคอมเมนต์ไอดีมานะครับ แต่เพ่ก็ค้นหา การคอมเมนต์แล้วเนาะแต่แบบคอมเมนต์นั้นมันหายนะครับคอมเมนต์ไอดีหรือน้องๆลบก็ไม่รู้นะครับผมพี่ว่าพี่จะมาแจกนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะครับคอมเมนต์คลิปนี้มาเลยนะครับผมฝากกดติดตามให้สำหรับช่องราชาฟรีไฟด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้มาแจกตามคำขอนะครับที่น้องคนหนึ่งขอมาเดี๋ยวพี่จะไปให้ดูโปรไฟล์ ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ รับคนเข้า Discord นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปอัดคอมเมนต์กันเลยนะครับผม จะมีเป็น ตัวนี้นะครับที่พี่ถามไป นะครับ ก็คือน้องเขาตอบไปดีมาแต่พี่ลืมไงตอนนั้นคือพี่ ถ่ายคลิปอยู่นะครับผมพี่ก็เลยลืมนะครับ เป็นคลิปตรงนี้ครับผมที่น้องเขาขอมานะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเพชรกันต่อ สำหรับคนที่อยากได้เพชรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ ID มาได้นะครับ พี่แจกจริง100%นะครับ แต่พี่จะแจกก่อน500เพชรนะเพราะว่าตอนนั้นพี่บอกว่าถ้าผู้ติดตามแบบเยอะๆนะครับ พี่จะแจกประมาณ 1,000 เพชรนะครับ คือผู้ติดตามยังไม่เพิ่มนะครับเอา500เพชรไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับ อาจจะเยอะอยู่นะครับผมสำหรับคนที่สนใจเข้า Discord นะครับนี่คือปก Discord พี่นะครับจะเป็นปกตัวนี้เลยนะครับผม แจกจริง100%ครับผมแจก500เพชรนะครับ เพราะว่าผู้ติดตามมันยังไม่เยอะนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับคนเข้า Discord กันต่อ นี่เลยนะครับจะเป็น Discord ของพี่แล้วบางคนที่สนใจเข้าก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคสามารถมาเข้าได้นะครับผม ถ้า อันนี้ก็เป็น Discord ที่พี่เพิ่งสร้างมาใหม่ล่าสุดนะครับผม นะครับผม โอเคสำหรับลิงก์Discord นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ Discord ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่ อยากให้แกเพชรแกอะไรก็สามารถขอมาได้ที่ คอมเมนต์ คลิปนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ